นี่ของใครอ่ะ พระแท้นะครับแต่โดนน้ำมันบวมหมดเลย
คุณคุณบอยช่วยหน่อยเพราะว่าพี่ป่วย ที่มาครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ดูแต่ในมือถือ
คือพระเนี่ยขายได้หลักพันเองนะ
หลักพันเอง
เฉพาะพระนะแต่ทองก็แต่พอถ้าแกะออกมานี่นะ เป็นผงหมดเลย
มันน้อยไป
ไม่ไม่เราพูดถึงเฉพาะพระ
เป็นทำมวลสารคือเมื่อกี้เนี้ยพี่เดินมาแล้วก็มาจับพี่แล้วพี่ก็เอาพระถูกๆนะคะพระที่แบบตลาดตลาดอะประมาณสามสิบ
เอาหน้าจะดีอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะเขาซื้อกันแล้ว
อ่านะทำไมไม่เอานั่นมาให้ผมดูล่ะฮะ
พระของขวัญน่ะ พระของขวัญ
ถ้าเขา
ที่มีราคา
ไม่มีราคาไม่มีใครเช่าหรอกฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่แม่
ที่เหมาเหมาก็ทำทำเอง
แต่อาจจะ แต่อาจจะมีราคาก็ได้นะครับแต่พี่ไม่รู้
ไม่รู้พี่เอามาเพราะว่า
อ่าแล้วทำไมมาถึงจะจะมาหาผมแล้วไม่ให้เอามาให้ดูอ่ะ
พระใหม่ แต่ว่าแต่ว่าของคุณน่ะที่เอาพระนี้มาให้ดู เพราะเห็นว่า
ไม่เป็นไรอย่างนี้หลักการง่ายๆนะครับเวลามา
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเลขที่ที่มาที่นี่ครั้งแรกในชีวิต
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่มาหาคุณน่ะ
ถ้ามาหาผมเนี่ยลองเอาทั้งหมดมาให้ผมดูก่อน ถ้าผมไม่เอาแล้วพี่ค่อยไปขายคนอื่นเนี่ยผมว่าดีกว่า
เอาตามใจก็ได้นะ เข้าใจเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวคุณจะเข้าใจพี่ผิดว่าพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นแฟนคุณพี่ดูแล้วพี่ดูแล้วพี่ตั้งใจมาเลย
ไม่ใช่คืออย่างนี้ ถ้าตั้งใจมาเนี่ยเอาทั้งหมดมาให้ผมดูก่อน
เมื่อกี้เขาซื้อพี่เขาแบบว่า
ไม่พี่ฟังก่อนผมก่อนสิพี่ฟังผมก่อน
เข้าใจค่ะคุณอยากจะดูก่อน
ไม่ใช่เข้าใจว่าอยากจะดูก่อนแต่อธิบายพี่ฟังเฉยๆพี่จะได้เข้าใจ <laughs>